ครับผมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapongchanal นะครับวันนี้อัพราคาให้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาท่านไปที่ตลาดบรรยากาศสดๆนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากเดี๋ยวเริ่มกันที่หมอนทองเลยนะครับ AB 2-6 กิโลกรัมอยู่ที่ 125ถึง145 นะครับ ABC อยู่ที่ 140 ครับ เกรด C นะครับผม 2-6 กิโลกรัมอยู่ที่ 120 ครับเกรด D นะครับ 1.3 ถึง 1.9 อยู่ที่ 100 บาทนะครับ ตกไซส์อยู่ที่ 105 บาทถึง 110 ครับหางอยู่ที่ 95 ถึง 100 นะครับโบเค่อยู่ที่ 65 ถึง 70 ครับต่อกันที่พวงมณีนะครับผม ABC 1.5 กิโลกรัม up นะครับอยู่ที่ 130 บาท เกรด D 1 กิโลกรัมถึง 1.5 กิโลกรัมอยู่ที่ 100 นะครับหางอยู่ที่ 50 นะครับผม ต่อกันที่ก้านยาวครับผม AB นะครับ 1.8 กิโลกรัมถึง 5 กิโลกรัมอยู่ที่ 130 นะครับเกรด C นะครับ 1.8 กิโลกรัมถึง 5.5 กิโลกรัมอยู่ที่ 100 บาทนะครับผม มาต่อกันที่ชะนีนะครับผม AB นะครับ 2-5 กิโลกรัมอยู่ที่ 90-95 นะครับ ABC อยู่ที่ 80 ครับเกรด C 2-5 กิโลกรัมอยู่ที่ 60 บาทนะครับตกไซส์อยู่ที่ 60 หางอยู่ที่ 40 กระดุม ABC 1.7 กิโลกรัม up อยู่ที่ 70-75 เกรด D นะครับ 1 กิโลถึง 1.6 กิโลกรัมอยู่ที่ 50 บาท หางอยู่ที่ 30 นะครับนกกระจิบนะครับ AB 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมอยู่ที่ 130 เกรด C 1.8 ถึง 5 กิโลกรัมอยู่ที่ 100 นะครับ สำหรับใครนะครับ ตรงนี้เป็นราคาของวันนี้นะครับ ใครที่จะให้ยุทธพงศ์ไปดูราคาที่ตลาดไทนะครับผลไม้อื่นๆด้วยนะครับวันนี้ยุทธพงศ์จะออกเดินทางไปดูให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้นำเข้าจากต่างประเทศผลไม้ นานาชนิดนะครับผมที่มี เก็บผลผลิตในช่วงนี้นะครับผมตามฤดูกาลยุทธพงศ์จัดให้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมยุทธพงศ์ด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี